มาทำไข่เจียวปูในป่าสูตรไฮโซคนดังกันครับ ดูสิครับ เนื้อล้วนๆ วิธีทำนะครับบังจะเอาปูอัดมาตีให้มันแตกเป็นเส้นแบบนี้นะครับปูอัดที่บังใช้เป็นปูอัดป้ายเหลืองของบิ๊กซีนะครับพอตีปูอัดจนแตกแล้วต่อไปบังก็จะซอยพริกไปสองเม็ดนะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ดเล็กน้อย อ่าเตรียมปูเสร็จแล้วต่อไปบังก็จะเอาน้ำมันพืชใส่ลงไปในกระทะนะครับอ่ากระทะที่บังใช้เป็นกระทะสนามนะครับนี่น้ำมันพืชบังใส่ในขวดนมอันนี้นะครับอ่านี่นะครับใส่น้ำมันพืชลงไป อ่าแล้วพอได้ขวดเปล่าแล้วต่อไปบังก็จะเอาปูอัดที่เราตีไว้เมื่อกี้เนี่ยอัดเข้าไปในขวดแบบนี้นะครับนี่ใส่ปูอัดเสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไปในขวดสักประมาณสองฟองนะครับอ่าใส่ไข่เสร็จก็ปิดฝาเขย่าสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเอาให้ไข่กับปูอัดเนี่ยมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน และการทอดนะครับบังจะใช้แก๊สซาลาเปาเตาสนามอันนี้นะครับอ่าเปิดให้แรงสุดเลยนะครับรอน้ำมันมันร้อนก่อนแล้วเราค่อยลดไฟนะครับใช้ไฟกลางทอดเรื่อยๆครับ แล้วพอน้ำมันมันร้อนก็ลดไฟนะครับอย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวไข่มันจะไหม้เอานะครับนี่ลดไฟเสร็จแล้วต่อไปบังก็จะลองเอาไข่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยเทลงไปก่อนนะครับ อ่าถ้าหากว่า ไฟของเตาแก๊สเนี่ยมันเป็นจุดเดียวเราต้องขยับกระทะไปเรื่อยๆนะครับให้ไฟมันไปทั่วๆไม่งั้นเนี่ยถ้าไฟมันขึ้นแค่จุดเดียวเดี๋ยวมันจะไหม้แค่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวบังจะลองหยอดไข่ลงไปนะครับดูว่าน้ำมันมันร้อนได้ที่หรือยัง นี่นะครับถ้าหากว่ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าร้อนได้แล้วนะครับ
ได้แล้วเดี๋ยวมันใช้น้ำมัน
ถ้าได้แบบนี้แล้วก็เทไข่ลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆปูล้วนๆอ่าหลังจากเทเสร็จแล้วต่อไปบังก็จะใช้ตะเกียบหรือว่าส้อมเนี่ยเขี่ยลงไปให้ปูอัดมันไปทั่วนะครับอย่าให้มันกระจุกอยู่ที่เดียวเดี๋ยวมันจะไม่ทั่วถึงครับอ่าเดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับอ่าแล้วอย่างที่บังบอกนะครับว่า
ตอนไหนบอกนะ ถอยหลังเลยถอยหลังเลย
อ่ากระทะเนี่ยเราอย่าให้ไฟมันอยู่จุดเดียวไม่งั้นเนี่ยมันจะไหม้ตรงกลางนะครับอ่าเราต้องค่อยๆขยับกระทะไปมานะครับให้ไฟมันโดนทั่วและเพื่อไม่ให้คลิปดูน่าเบื่อเดี๋ยวบังจะเร่งความเร็วคลิปนะครับ อ่าเมื่อผ่านไปสามนาทีเดี๋ยวเราจะพลิกไข่นะครับการพลิกไข่เนี่ยบังขอแนะนำให้พลิกบนดินนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าบนเตาเนี่ยมันจะยากครับนี่ต้องค่อยๆพลิกครับนี่อย่าให้แตกนะครับอ่าเป็นไงครับนี่ อ่าไฟตรงกลางมันแรงเกินไปนะครับก็เลยได้ออกมาสภาพนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาช้อนเนี่ยขูดส่วนที่ไหม้ออกไปนะครับนี่แล้วหลังจากนี้นะครับบังจะทอดต่อประมาณสักหนึ่งนาทีก็พอครับ อ่าหลังจากสุกได้ที่แล้วต่อไปบังก็จะปิดเตาแก๊สแล้วก็เทน้ำมันทิ้งนะครับอ่าในป่าเนี่ยน้ำมันเยอะนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับนี่เททิ้งลงไปเลยไม่ต้องเอากลับมาใช้ซ้ำนะครับสะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วต่อไปก็เอาไข่เจียวที่เราทำเนี่ยใส่ลงไปในใบตองแบบนี้พร้อมทานได้เลยนะครับดูสิครับเพื่อนๆเนื้อปูล้วนๆอย่างกับพิซซ่าฮาวาเอียนและก่อนทานเนี่ยหน้าแบบบังกินซอสกินน้ำจิ้มไม่เป็นนะครับแบบบังต้องเข้าครัวเท่านั้น
นี่ครับเพื่อนๆปูล้วนๆ